สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วในคลิปแบบ Random นะอ่ะมา หัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คือหัวข้อที่ว่า เขามีอะไรในใจนะคะ ที่ยังไม่ได้บอกคุณ เออ มามาเช็คกันถ้าอยากรู้นะคะ เราไปดูกันเลย ก่อนอื่นแม่หมอขอดูสถานะของ ชาว Random นี้หน่อยนะคะ ขอดูสถานะของคุณและเขานะคะ นะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะใบแรกนะคะ The Fool The Fool เจ็ดดาบ Strength นะคะ และสุดท้าย The Hangman นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไร ใต้สำรับเป็นหนึ่งดาบนะคะ อืม ความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นอะไรกัน เป็นความสัมพันธ์แบบหลบๆซ่อนๆอะไรแบบนี้เหรอ อืม แต่ว่าก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่เข้าใจกันนะ ก็คือคุณและเขาอะค่ะต่างแบบว่า มีเหตุผลต่อกันต่างแบบเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเข้าอกเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยแม้จะมีความแตกต่างอะไรกันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เป็นไปได้ว่าบางคนอาจจะเป็นต่างชาติได้นะคะ หรือบางคนก็ต่างกันทางด้านของอายุอะไรแบบนี้ก็ได้ อืม ก็มีความแตกต่างกันนะเออแต่ถึงแม้จะแบบแตกต่างกันยังไงก็คือเหมือนก็แบบว่าเข้ากันได้ดีอยู่กันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยเข้าอกเข้าใจกัน เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนปล่อยอิสระนะเหมือนกับแบบไม่ได้แบบ อะไรแต่แม่หมอเหมือนมีความรู้สึกเป็นความสัมพันธ์แบบหลบซ่อนแต่หลบซ่อนในที่เนี้ยมันไม่ใช่หลบซ่อนแบบว่า เอ่อแบบมือที่สามอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเป็นหลบซ่อนเหมือนแบบว่าไม่สะดวกให้คนรอบข้างรู้ ไม่สะดวกให้ครอบครัวรู้อะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ก็เลยแบบว่าต้องแบบว่าอยู่กันคบกันด้วยแบบความเข้าใจกันสองคนนะแต่เหมือนกับว่าอ่ะบางบางคนอาจจะไม่ได้เปิดเผยก็ได้ คือคุณคบกับเขาแต่เขาอาจจะยังไม่ได้เปิดเผยคุณกับครอบครัวหรือเพื่อนเขาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองก็ไม่ได้เปิดเผย ให้คนรอบข้างคุณหรือเพื่อนคุณรู้อะไรอย่างเงี้ยในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ อืมนั่นแหละที่เรียกว่าหลบหลบซ่อนๆแต่คือพวกคุณก็คือรู้กันดีเข้าใจกัน เอ่อ แต่บางครั้งก็อยู่ในอาการที่เหมือนกับแบบว่าอึดอัดนะ บางครั้งก็แบบว่าหน่วงๆแบบว่าเอออยากจะเปิดเผย แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยสักทีอาจจะติดเหตุผลอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยค่ะที่ทำให้แบบว่าไม่ไม่อยากที่จะเปิดเผยหรือไม่พร้อมที่จะเปิดเผยนั่นเอง อืม อ่ะทีนี้มาดูต่อนะคะ เข้าเรื่องเลย แล้วเขามีอะไรในใจคะที่ไม่ได้บอกคุณนะ ขออีกห้าใบค่ะ เขามีอะไรในใจที่ไม่ได้บอกคุณ อ่าใบแรกนะคะหนึ่งเหรียญ ใบที่สองนะคะอะไรเอ่ย สิบไม้สามไม้นะคะ เจอ Moon แล้วก็ Wheel of Fortune ใต้สำรับเป็นอะไรเป็นสิบถ้วยแม่หมอว่าเขาอยากแล้วแหละ เขาเริ่มอยากที่จะ ที่จะเหมือนกับแบบว่าเปิดเผยคุณเริ่มอยากที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นนะเริ่มอยากสร้างครอบครัวเริ่มอยากแบบว่า เออยังไงอะทำให้มันดีขึ้นอะอืม แต่ทีเนี้ยเขาเหมือนกับแบบว่า ถ้าตัวคุณเองค่ะเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่าไม่ไม่ได้เปิดเผยเขากับใครอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เปิดเผยเขาสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือเขารู้สึกแบบว่าอึดอัดมากนะอยากอยากที่จะแบบเปิดตัวแล้วอยากที่จะแบบพัฒนาความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยเออไม่ไม่แบบว่า เอออึดอัดแบบว่าเหนื่อยแล้วอย่างเนี้ยเออกับกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ยอยากอยากแบบอยากให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าในกรณีตัวคุณไม่เปิดเผยถ้ากลับกันกรณีตัวเขานะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาก็คือคล้ายๆกันเหมือนกันเขาก็คืออยากจะเริ่มเริ่มมีความรู้สึกที่แบบเอออยากจะจริงจังแล้วนะอยากจะแบบว่าสร้างครอบครัวอยากเปิดเผยให้คนอื่นรู้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยคือสิ่งคือคือในความคิดของเขานะคะที่เขา มีอยู่ตอนนั้นแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้บอกคุณอืมลึกๆในใจเขาก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันอยากที่จะทำอะไรให้ดีขึ้นอืมความสัมพันธ์เนี้ยมันผ่านผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเนอะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรกันมาด้วยกันเยอะจนมันมั่นคงจนมันเป็นถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ยทั้งสุขและทุกข์อะไรอย่างเงี้ยมาทั้ง happy ไม่ happy มาอะไรเงี้ยแต่แบบว่าสิ่งที่เขาอยากจะบอกอีกนะคะก็คือคุณก็คือยังเป็นคนดีๆที่เหมือนอยู่ข้างเขาเป็นคนดีๆสำหรับเขาเสมออะไรเงี้ยอืมเป็นคนที่แบบ เขาเขา ยังไงอะเขารักเขาหวงแหนเป็นคนที่แบบเออเป็นเป็นคนดีอะเป็นคนดีคนหนึ่งสำหรับเขาอะไรแบบนี้ค่ะที่ผ่านมาแล้วเขาก็คิดว่าแม่หมอว่าอีกไม่นานเขาจะบอกคุณนะอืมอีกไม่นานเขาจะบอกคุณเขาก็เหมือนกับแบบอยากจะบอกว่าเออมันมันเริ่มแบบมั่นคงแล้วแหละในความสัมพันธ์ตอนนี้มันเริ่มแบบดีดีขึ้นและอยากและอยากที่จะแบบเปิดเผยอยากจะเอ่อทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่ามั่นคงและอะไรอย่างเงี้ยอืมในระยะเวลาที่คบกันมามันโอเคแล้วแหละมันมันได้และมันมันได้จังหวะมันมันอยู่ตัวและอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแล้วนี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณแต่ไม่ได้บอกคุณนั่นเองค่ะนะ เออเป็นยังไงกันบ้างคะแม่หมอว่าเร็วๆนี้แหละที่เขานะคะอยากจะ บอกคุณเขาน่าจะบอกคุณเร็วๆเนี่ย อาจจะมีการขอแต่งงงแต่งงานเลยอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะเอออ่าพลังงานนะคะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์นะคะส่วนใครพลังงานไม่ตรงนะคะก็ไม่เป็นไรเรื่องราวมันอาจจะยังไม่ใช่ของคุณอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาละกันอันนั้นก็จะเป็นเรื่องราวของคุณคนเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะนะความตรงความแม่นยำนะคะมันก็จะมีกว่าการมีมากกว่าการดูแบบนี้อยู่แล้ววันนี้มันก็เป็นคลิปแบบ Random มันมันก็อาจจะเป็นเรื่องราวของใครตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะนะเอออยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาละกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ค่ะ โอเควันนี้ก็เท่านี้ประมาณนี้นะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ